ກັບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກັບສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານ. ມື້ນີ້ເຂົາກະມາທາດຫຼວງພີ່ນ້ອງจ๋າ. ເອື້ອຍເພິ່ນພາມາເທ່ຽວພະທາດຫຼວງພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນອື່ນຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນເອື້ອຍນ້ຳທິບ ອ້າຍລູ ແລ້ວກະໄກຄົນສວຍເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ອງແປັກກີ້ ໄກນຳທ່ຽວເຮົາ ບຸນຮອດຍອດກ້ຽວພີ່ນ້ອງຈ້າ. ປົກກະຕິກໍເຫັນແຕ່ໃນຫຼັງປຶ້ມ ຫຼັງສະໝຸດພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບຸນຮອດພີ່ນ້ອງ ນຳມາເຫັນພະທາດຫຼວງວຽງຈັນ. ເປັນບຸນຕາອີ່ຫຼີຫຼໍພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ ພະທາດຫຼວງວຽງຈັນ. ສາທຸ ໃຫ້ຜູ້ຂ້າໄດ້ໂຊກໄດ້ລາບນະພີ່ນ້ອງເດີ. ຢູທູບກໍຂໍໃຫ້ວິວປັງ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 . ຂໍໃຫ້ FC ທຸກທ່ານຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສຸຜູ້ສຸຄົນ. ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ. ເອື້ອຍອ້າຍເຮົານຳ. ໂຕ ງາມອີ່ຫຼີ. ເຫັນແຕ່ໃນປຶ້ມ <laughs> ກິນຂ້າມກໍວ່າເຫັນແຕ່ໃນປຶ້ມວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ພະທາດຫຼວງທອງຄຳ.
ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີ.
ໂອ້ ແມ່ນ ຕອນບຸນເຮົາບຸນບໍ່ຮອດເນາະ. ເອື້ອຍ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ຕອນນັ້ນເອື້ອຍສັ່ງເຮົາມາບຸນທາດຫຼວງພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງເຈ້ສາຍ
ວຽງຈັນ ມາເບິ່ງທາດຫຼວງ ຢູ່ໃນປະເທດຕົວເອງ.
ແມ່ທິບນຳທ່ຽວອີກແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ຖ້າເປັນລູກສາວບໍ່ຈ້ອງບໍ່ດຶງມາກໍບໍ່ຮູ້ເຫັນ.
ແມ່ນ ຕະກີ້ວ່າຊິໃຫ້ເປັນນ້ອງບໍ ພໍມາເຫັນຕົວຈິງໃຫ້ເປັນລູກ <laughs> ນ້ອຍ. ຕອນແລກວ່າໃຫ້ເປັນນ້ອງສາວວ່າຊັ້ນ.
ກິນອະໄລລູກພີ່?
ວັນນີ້ກໍເລີຍໄດ້ເປັນລູກຊະພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າໄທເສດຖາບໍ່ເອື້ອຍ? ໂອ້ ຮະ?
ເສດຖາທິລາດ.
ເຈົ້າໄທເສດຖາທິລາດ. ມອງເພິ່ນຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ທາດຫຼວງ.
ธาตุหลวง นั่งเอาขาขึ้นเบื้องใด เขาจะเอาขึ้นเบื้องใด แล้วพากันงงตาแตก ผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็ว่าขวาทับซ้าย ผู้หนึ่งก็ว่าซ้ายทับขวาแตก น้าสาวว่าบ่มี ลาวนั่งเฮ็ดเป็นซี่ น้าสาวว่า ทุกคนบ่เอานำข่อย เขาเจ้าผู้หนึ่งเอาขวาขึ้นซ้าย เอาซ้ายขึ้นขวา ข่อยถืกอยู่ผู้เดียวเว้ย เบิ่งแล้วน่าสิเอาขวาใส่ซ้ายเฉยๆ เป็ด แม่น เอาไปเป็นคำถามออก
เป็นคำถาม
แน่
กล้องอีร้อยมันมั่วลูก มาตอนนี้ก็เห็นคือกัน
แม่น
มายามบุญธาตุหลวงแล้วบ่เห็น
<laughs>
มายามนี้ละดี
เออ
เห็นแต่คน
เด็กไกด์คนงามค่ะ
ไกด์คนงาม ไกด์คนงามพาเที่ยว
ไกด์คนงามพาเที่ยวมื้อนี้
มองเห็นครับ บ่เห็นครับ
เขาจะมาแท้ๆ นะบ่เห็น บัดมื้อบุญจะมานี่ เออ บ่มีเห็น
เข้าได้
เข้าบ่ได้ ส่วนที่เข้ามาได้
อ๋อ
เออ เห็นคักอยู่หม่องนี้
เห็นครับ
โอ้
มันไปยืนกับป้านะ ยืนกับป้านะ
ใช่แน่ เออ
เห็นไหม ไปยืนกับป้านะ ป้า ยืนกับหลานนะ
คู่ภาพเนาะกับไกด์นี่เนาะ
กับตัวไก่ตัวเดียวนี่ล่ะ
แม่น บ่มีไกด์คนสวยนี่ก็คือสิบ่มีอันโอกาสได้มาเลาะพี่น้อง ไกด์คนงามเฮา โสดเด้อพี่น้อง โสด FC ทางเมืองนอกสนใจติดต่อได้เด้อ ค่าดองเท่าใดก็เอื้อย
ค่าดองนะสาวใจ
ค่าดอง
พี่ยนต์นะสาวใจ
ค่าดองเท่าใดเด้อพี่น้อง
ค่าดองนะสาวใจ ค่าพี่ยนต์นะสาวใจ เจ้ามีแต่ถือของดีเจ้ามากับหลาน เอาหลานข่อยกับพ่อ ยังบ่มีผู้เอาประกาศอยู่เป้งเป้งอยู่ โอ้ย จะเป็นซ่า
โทรหานั่นได้หรือเปล่า
โทรหาอันบ่แม่น อันน่ะ
ลุงลุง
ลุงลุง
เพิ่นยังบ่ว่างเด้ เพิ่นว่างมาโทรมา
เพราะว่าเขาสิได้ เขาสิสั่งปีโล
อันนี้สิเป็นหอเงินหอคำเนาะพี่น้อง ของประเทศลาวเฮา ประเทศลาวเฮาก็สิสีมืดๆ หน่อยพี่น้อง เพราะว่าซุเฮามาตอนกลางคืนเนาะ วันนี้เอื้อยสิพาไปต่ออยู่แคมป์ของ หรือว่าสิไปทางใดพี่น้อง ลุ้นต่อไปพี่น้อง หลังจากออกจากธาตุหลวงเนาะ ขอบคุณขอบคุณเอื้อยกับอ้ายหลายๆ เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อ กับอ้ายก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง เพิ่นพาเฮามาเที่ยว เป็นบุญหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้เพิ่นก็
บ่ได้คือเห็นใน
คือสิบ่ได้มาเนาะ ฮะ งามกว่าในปึ้มบ่ จ้า หลังจากมาแต่อัน โรงพยาบาลเนาะพี่น้องเอื้อยเพิ่นพาไปหลอกเข้มคองแต่แม่ขิงคำบ่ได้ถ่ายเพราะว่า
โดย
ก็เลยแบบมันพาเอาเนาะมันฟ้าว
สวัสดีพี่น้องเนี่ยพวกกำลังสิเตรียมพากันมานอนพี่น้องเอ้ย
ก็เลยอั่น มื้อนี้นอนห้องแอร์พี่น้อง
มื้อนี้ฮะ มานอนห้องแอร์ แต่
อากาศมันหนาวเนาะ
มื้อก่อนพนอนออก
อากาศหนาวเด้อพี่น้องอยู่เวียงจันทน์มื้อนี้
โดยอากา ศมื้อนี้เวียงจันทน์ก็เป็นเย็นพี่น้องเอ้ย
เนาะพัดลมลมเด้
โดย
ของง่วงบ่
พากันมาเที่ยวมาแต่ธาตุหลวงแล้วก็ไป
ครั้งแรกที่เห็นธาตุหลวงเนาะ
ตลาดของพี่น้องเอ้ยไปเที่ยวไปชมหลายสิ่งหลายแนวหอคำหอเงินเพิ่นพาไป ก็ชมเพิ่นใจกว้างใจยาวอยู่เอ้ยน้ำทิพย์ก็ได้
แม่น
เพิ่นพาไปเบิ่งอุ้ย
ตลาดแล้วทับทิม
ปะเสียงหยัง เสียงทอง
หือ
บ่
บ้านเชียง
เสียงครัวเสียง
เชียงควร
เสียงควร
เออ วัดเชียงควรบ่เคยเห็นจ้า
บ่แม่นวาดได้ อันศูนย์วัฒน
กับวัดแต่ว่าคือมีวัดอยู่
ธรรมเชียงควร
เออเขาเอิ้นวัดนั่นแหละแต่เขาบ่ได้
เออ
แต่ว่าถ้าเพิ่นก็บ่แม่นวัดเป็นแบบ
สวน
แหล่งท่องเที่ยวหรือว่าเป็นแบบ
เสียงควร
สวนวัฒนะ
อนุรักษ์แบบ
สวน
เออเป็นอิหยังก็วัตถุโบราณเนาะ
เออเออเออ
วัตถุโบราณของเก่าแก่
อนุรักษ์ เสียงควรเนาะ
ของแต่ดึกดำบรรพ์แต่โบราณเฮาก็
แม่น
นรกสวรรค์มีหมดบ่
มีเบิดนั่นสวรรค์ก็
ป้าเฮาเห็นอ้ายไอ้ลูกเนาะเราขึ้นไปป้า
แม่นเราก็ยังหานขึ้นเนาะ อันนี้อุ้ยย่านลับละเลย
โอ้เราระดับตำรวจ
ตำรวจก็ว่าบ่ได้ตีนตำรวจพระราชก็ตกคือกัน
แม่สอนก็ว่าเด้อ
โน่เลยเนาะอุ้ยจับดีๆเด้อว่ะ
<laughs> บ่แบบตำรวจคือยังแบบว่าเพิ่นใจกล้านะ
เอ้ยแกกล้านะครับ
บ่แม่นว่า
คำแท้ก็เที่ยวว่าเราเป็นทหารปลอกปลาวจากเราจะแก้กล้านะ
เออ
โรงพยาบาลเนี่ยเกาะ
ฮะ
โรงพยาบาล
ยังเกาะ
มโหสถ
โบสถเนี่ย
อืม
มโหสถ
โอ้ย
สั้นที่ 10
เดี๋ยว
<laughs> พี่น้องอยากหัวเรา
อันนี้
แล้วเราอีกคือรีบพากันยะ
ขามาขาขึ้นว่ายืนซื่อๆได้มันเป็นหยังอยู่ในตา
ก็คือยนต์เนาะ ยนต์ก็สิไปแบบนี้บ่เนาะ
ซื่อๆ
เออสิแบบนี้นะมันก็
ขาลงมาแล้วรับตาจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ยเบิ่งเอานะมันวีดคือระได
ดี
เออสั้น7แป๊บเดียวหนึง
ก็สิไว้แต่ว่ามันจะขาเดียวเหาะเนาะ
บ่ว่า มันมีสลิงกันดึงกันวีดเลยได้ บ่คือบ่เห็นโยกจึก
เนาะคือบ่
อืม บ่
มาดินก็คือบ่ได้เหมือจึกเนาะ
บ้านนอกเขาเมืองเขารีบขึ้นรีบ
ขา ขาลงมาได้รับตาคือ
มื้อนี้ได้ไป จังหม่องมา
อย่าคือ อุ้ย
แต่เช้านั้นตื่นมาแต่4นั้นเฮ็ดอันน่ะ
อยู่วัดพญานาค สองมาเชียงควร
ลงทานเนาะ
โดยไปลงทาน
เออลงทานแล้วก็ได้บุญแล้ว
ไปเห็นบุญสมโพธิแล้วก็เลยไปลงทานสองมื้อพี่น้องเอ้ย
สองมาแล้วก็มาสวนวัฒนธรรมเชียงคาน
แม่น
เสียงควร
เชียงควร
เสีย
รออยู่เชียงคานเลยแล้ว
บัดมานี่
เสียงควรบ่ที่
มาวัดพระอาจารย์ยัง นั่นนะวัด
อาจารย์ยังก็
วัด วัดไหนคะวัด
ว่าแล้วแต่ถ่ายไว้
วัดม่วนเออชื่อมันม่วนนะอาจารย์ไซ
มันจะบ่ลืม อาจารย์ไส้อยู่ในวัดนั่นน่ะ
อาจารย์ใส่นวัด
เพิ่นก็มาเคาะหัว ให้จี้สองจี้เปิกเปิกเปิก
วัดท่าไซพองจะบอกว่าวัดเนี่ยวัดหาดไซพองใช่บ่
แล้วก็เด้นี่ มัน มันก็ ใช้พ่อก็จะพูด
หาดทรายพองน่ะคือหม้องเราไปวานนี้
เฮาเฮ้ยค่ะได้รดน้ำมนต์เลย
ก็บ่แหละ
ฮะ
โดนนั่นสวัสดีพี่น้อง เอิ้นรดน้ำมนต์เนาะโดนนั่น
ก็
อ่า
เขาเอิ้นอิหยังของพระอาจารย์ของ
อ่า
เออ
เขาเอิ้นอิหยังมัน
ตีหัว
เพิ่นไล่พญา
เพิ่นตีหัวเฮา
อา
เพิ่นไล่พญาออกได้นะผู้ใดเป็นพญา
บัดรดน้ำมนต์มามันคือใจหายแท้ซะ
จักมันถึกๆ
มันจะถือคอง มันจะถือคองถือคองแล้วอารมณ์
พี่น้อง
มาเพิ่นหึนน่ะผัวหึดๆอยู่
มันก็สิซ้ำกับแม่ใบผสมโพธิมาบัดตายดับตายมาแล้วทุกคนจะบอกพี่ลีได้บ้าก่อน
มันบอกครับ มันได้แต่คองมันออก ลากโซ่มันกำลังจะออก
เออ
พี่น้องเอ้ยเว้ากันพอม่วน
มันไปขึ้นลิฟต์ก็ห้องกับกะอากาศเนาะ
อืม
บอกมันไปแลนออกก็ไปจูกออกไปเลย
โอ้ยพะเละออกไปมอตะลับตาได้
ก็ที่พระเจ้าแค่โลกแล้วจูกออกไปเลย
ดี
ว่าตอนที่ฮอดท่านช้างมาเลย
รับตาไว้ขาลงมาแล้วมันตกใจ
มา มาเอื้อ มาป้า
ในคลิปไปเอาไปยัง
พามากินย่างอีกเนาะ
มือตาเบิ่งคนอยู่นอก
ในเฮือนเพิ่นอีกย่างเลยโอ้ยอิ่มน้ำสำราญ
แม่นอาหารเพิ่นก็ต้อนรับขับสู่อย่างดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย
เห็นมันเป็นกันเองเนาะ
ชมเราเป็นผู้ใจกว้างใจยาวเนาะ
มาเศร้าห้องให้
แม่น เช่าห้องให้อยู่
ห้องก็ห้องบ่เอาได้ห้องแบบเนาะก็ต้อง
นั่นน่ะคือมีสัญญาณอีซีน่ะดูปิดเน็ตไปสิ
สบายแน่ ห้องยังก็
กินสัญญาณกูน่ะ
ห้อง VIP
VIP VIP
เออ
เออฟรีฟรี
VIP บ่มี VIP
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 ฟรีแล้วเอาไปครับ
พี่ทุกอย่าง
ฟรี
VIP
อ่า
เออ VIP แล้ว
ไอ้กินข้ามเปล่าเด้อ
บ่แม่น VIP
ไปแล้วเกาะคิงคำ
VIP
โอ้ ออกภาษา
บ่แม่น VIP
เออ
อ๋อ ประทีปให้ไหนเฮามานี่คือ
เออ
PIP
ฟรีแบบฟรียาวอะนะ
ฟรีไอฟรี
ฟรียาวอะนะฟรี
อาจารย์ว่าใหม่ว่าใหม่เด้อ
มานางว่าดี
VIP บ่แม่น VIP
ยังเกาะ
VIP
ฟรียาวๆบ่
ซุมเจ้าเอิ้นนะ
ฟรีสิ
VIP ซุมเจ้าเอิ้นนะ
มันต้องฟรี
VIP
โอ้โหเขียวเจ้านะ โอ้ห้องนอนท้องเสียวไปนอนห้องน้ำเด้อ เอออุ้ยอีลูก
เออลงไปนอนหลุมก็ได้ที่
ลาแล้วพี่น้องเอ้ยพอๆกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้
หมอ
นอนลุมใส่
ออยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน
หมอสาวพิเศษเด้